อยากยิ่งใหญ่อยากเป็นเศรษฐีอยากมีบ้านมีรถยนต์ อยากมีสุขมีเงินสะสมเป็นศิลปินดารา แต่ว่าเกิดมาเป็นขี้แพ้ความฝันนั้นยังไกลตา แต่วันหนึ่งวันใดไม่ช้าความฝันนั้นคงไม่ไกล
สวัสดีครับ ฝากกดติดตามม่วนใจด้วยนะ อันนี้เป็นร้านค้าของผมเองนะครับ เป็นร้านม่วนใจนะครับ มีให้เลือกมากมายเลยนะครับ สินค้านะ กับข้าวกับแกล้มนะครับ สายปาร์ตี้สายตั้งวง โอ้โห เยอะแยะมากมาย กับข้าวกับแกล้มมีหมดนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับผม